โลนะบุรีไข่พะโล้
ใจเย็นใจเย็นได้กันทุกคนครับได้กันทุกคนใจเย็น ใจเย็นครับผม ครับเวลาทำงานทำโอกันครับผม แรงงานไทย ในไต้หวันครับมารับข้าวรับน้ำไปกินเด้อกินในอิ่มนะครับเด้อ
ผมพ่อกัน
อืมบ่พอกันบ่
ไปพะโลเบิร์ดเดี๋ยวไปแจงเอียง
โอ้ แนวของแซ่บมันก็บ่พอกันละครับมาได้กันทุกคน ใจเย็นใจเย็นครับผม ใจเย็นใจเย็น
คนของพ่ออยู่
โอ้ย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 ไม่ยังนะแบ่งกันนะไม่ยัง เอาเอา ไปกินบ้านดอก
คนมีอัน คนมียี่สิบกว่าคนในที่อัน คนอยู่มาดาหมดเลย
ได้แล้วได้หน่อยฮะนะมาเอาของเนี่ย
มันมียี่สิบกว่าคนมาได้ที่อันนึงอ่ะ มีประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกคนอ่ะยี่สิบหกคนได้ที่อัน
ไม่ว่าได้ยังนะ
คนอยู่ไม่ยังไม่ออก คนอยู่ยังไม่ออกคนกลับออกคนได้ยังเลย